ีีอสัััง้นนตอนนี้ทางไอ้ชวนกำลังเห็ดกระท่อมบอยจิ๋วเนาะพี่น้องเนาะกำลังจากที่เพิ่นอ่าม้างเฮือนม้างซานเพิ่นเราพี่น้องเพิ่นก็เลยลงมาเห็ดกระท่อมเราพี่น้องเนาะการเห็ดกระท่อมเพิ่นก็ใกล้จะเสร็จชิดเราพี่น้องเอ้ยไว้แบบจวดจาดขนาดเขาเห้แบบบุ่มบั่มเลย เอ้อาพี่น้องออเออ,อตอนนี้กะจะเอาเนมุ้งออกก่อนที่แรกๆก่อนว่าสีมุง้งใส่แพตตังเนาะพี่น้องกะเพื่อว่า ฝ้าฝนลมอากาศเมันจะมาหดเรพี่้องก็เลยนี่แหละจะเอาสังกัซีมุงเรพี่้องมงแบบบ่ตอกลยจะมัดเอาฝนว่าเสียดายังกาซีก็เลยจะพาไอ้วนนเฮ็ดก่อนนี่แหละก็ปนนี่แหละนี่หะอ้กวนกะปนวเด่นเด่น่นี่มันกคนต จนทำตัวบบเป็นหรอกคือันตาดตัวนี้พี่มันตำลมอยู่ข้างๆเไปได้ตะปูกนี่เอามาต่อไปชุเอาหาดูมาเัาตีเอาตัตีไป่อนจะไปปลูกวะแแลว่ ก็สามได้พออยู่พอสาวแล้ว <laughs> <laughs> ก่อนชาวอันบชาอนบ่แล้วก็เอาไปทำมาปกไว้เนาะมือใหม่ก็ทำเอาซัมซิมมามะแกใส่แล้วก็ฮานเนลนี่เอาเนาะหมัดทัดก็จะหั่นบ่บ่บหมัดทัดไม่ตัวเนะบางทีเอาไว้เดี๋ยวกลัวเจ้าหมัดทัดก็จะ

ดอกตอกดอกบนบนท้ายมันดส่วนนนน่่นรกมันนก็ได้นะมันอยู่เอาดอกไน้อยะดอกไมน้อยๆูนไน้อยๆ่มอซ่อนเลย อ,อ,ยอย่ามันเตือ <c oughs> ตนเลยเนาะ อ๋อีเลยดีาเลยเ๋ยวไม่ได้คอนเตย์ยังไม่ตัตองคนเตย อยามามาตัดไ่ทำสตัดเอาสารประมาพดีดามคอนเด้อหาเก็บตะปูเีนตะปูคอดเงเอออนี่เมล็ดเนาะีจับดดีเลา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn มันไปเกษยรแล้วมันเคยไปน้ำกันกับปลายนั่นแหละเจ้าเมืองเลยเนี่ยเอาเพิ่นเบิดแล้วเนะพี่น้องเพิ่นเบิดโกต้าเพิ่นแล้วไปน้ำกันเฮ็ดหัวหน้าเราเอาอันนี้ดอกหนึ่งดอกหนึ่งครับจะเป็นไงฮะคุยตักเปนไงเกาเอาไปตัดนะ

bình thường đó kê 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 ừ ờ ờ cái này xong gọi đi nó đọc xuống năng lũng bọ nó cuộp bọ nè nó cuộp đúng không ขวดกยังเหลอยูเนาะกูเอาเอาทัเอาทไหมาเอาทงนเอาขวดข้างลมมาฟงรอ่าอ้าวตาขึ้นขึ้นะไม่เลยไม่เลยตอัน้มั่ขวดแพงกว่าตกระโปองเนี่ยย

ธรรมดาเลยส่วน,นป,ป็ดเ,ดเน,น,ดนี่ยอ่านี่มันจะชนเหมืนบ่นี่และนี่นไดกันได้ฮะุบผด้นอะไร้าทบ่แท

เรเป็นในพี่น้อเไยส่วนกรเป็นนี่ม่นเอาเป็นเพรได้ก็ได้ก็ใส่ได้เอ้ามาอีกบ้านเกือบพอผมก็จะสังสีเนาะ พ่อแล้วพ่อเนาะพ่อเก่งเก่งไอ้ส่วนเก่งเก่งบวงรอบขวบมันก้อนมันจั่างมันอยากปิดเขาขึ้นมาปิดนิดหน่อยเนอะถึงหรือเลยพ่อ

ยงยงเ้าสบายดีสบายดีสบายดีนรับมาสิเดียวเดี๋ยวน้ออ๋ชวดเห็ดเก่งความก่นเห็ดบาะอยมีแต่ในปูดปูเอ้หเห็ดแต่พลหลังมาอยู่เมื่อกี้นี่นไหลังมาแล้วบ่อว้ยตุมาทุดทางมากินนี่แล้วจนเอาเหมุ้งใส่้าเตะเยบ ไว้จุดจาดเลยเฮ้ยแมก็พูอยฮะหย่างมาว้ยนพ่อใหญ่คือย่างาไว้นี่โอยย่างลัด่าลัดนมาไดมีเงินเื้อน้มันรถจักหย่างมาะแบบสายรบเลยเนาะจดจาดคอจะตื่นไหมงม้นี มัม<า>่งมั่งคอยกับบริเห็นามั่งอีกบ่าเทศนีกมั่าวานี้ผู้นี้ผูกวานี่ชกวนี้ผูกวานี่ประเทศนี้มั่งคาม่งันใมาเราเรียบร้อยเรจรียบร้อยเมนมั่งแต่ีมก่างว้าวจะค้นรยัมั่งนะมั่งครับลูกชายสคนเราอ่ะ ว่าแน่มากเป็นเตีี่นเลยเนาะเตืนเอะสี้อยู่คุณเกนเตีงจ้าองยังตื่นก็ยังบอกปัสโคอยมาจะกินข้าวแล้วมุ่งแล้วทังนี้ใส่ผ้ากะแตเรียบร้อยเลยเห็ตานะเตือนเบ้านีดเอดเห็นางว่าฝนชีบอนเาคั ครับบ่าววัดน้พี่น้องบาเวียดนพี่น้องทักสื่ผลวัดหรือบาเวียดกับบุหู่มน่อันแล้วดกัเนดชาชอนีวมีคนเอิ้นะมายตไนบ่าววัดนี้ไดเยลงใส่บบ่วว่อวันแต่ก่อนกเห็นเต่าลมมซาบอชีวิไลนะเอาความจริงเาเาลินอีกบมด่ะ บอสึกื่เชยเป่าเยันเมียมึงยนเมียมึงคลิปบอบออดีตอดีตอดีตนพ่น้องออดีตอดีตอดีตตอนนี้ไันเรากลับล้างมุงนะพ่น้องเนาะใส่สังกาสีเป็นที่เี็บร้อยนะพ่น้อง เห็ดแบบจวดจาดขนาดนะพี่น้องเนาะนี่เด้นี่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 น้ำมอมน้อยนะเน้เด้เนี่ยแล้วจีตอกเพนเพนหนึ่งสองหีบในพวนี้แล้วก็แนบเอาทางนี้แล้ววะเราบ่อยากตอกลายเราเย็นมันเป็นหู้เราอ่ะนี่โหขัดขัดขักขัดขัดจวดจาดขนาดเลย vỡ à, uh, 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 bạn <laughs> à, <đường>, <laughs> <Lứa, lứa, cười> này. Khang Đang này เห็ดลบเห็ดพาเตะอ้อมข้างนี่แหละเนาะ<อ>จวดจาก<ค>ขนาดเป็นมันกับบริยากเนาะอได้ยาะ,ะไม่เห็นเลยเเหลย,ยใส่นห้ามหัวจ่าจ่าูมือกับเฮ็ดบเป่งยอย ยังใครอย,ยู่ผลบวกอะยังว่าพอเป็นเตะเป็นเพ็ดเนาะเมนเมนเพื้แข็งไปกันดีทั้งบรดที่สั่งกับได้ทันเดอร์มาดิเคยได้ยินเราไหมตอนนี้ทางไอซัวนลกำลังเฮ็ดกระท่อมบ่อยจุ่เนาะพี่น้องเนาะกำลังจากเห็ดผึ่นอ่ามั่งเฮือนมั่งชานเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นก็เลยลงมาเฮ็ดกระท่อมนะพี่น้องเนาะการเฮ็ดกระท่อมเพิ่นกั ใช่จะเซตชิน้นเะพี่น้องเลยไว้แบบจวดจาดขนาดเขาตุ๊บแบบบั่มบับ่มเลยนี่แหละแล้วล่ะบอบาทนี่โอ้แล้วขางหนึ่งอะไรพี่น้องเลยนี่แหละนะพี่น้อง

แปดพี่น้องแปดเพนเก้าเพนมั้งลูกหัวลายหัวลายหรือเปล่ามั้งลูกเอาเพ็ดพามันเนาะประมาณนี้เด้อพี่น้องเอลยสำหรับคลิปนี้กะบ่มีอย่างลายเนาะสำหรับเพ็ดท่อมเหมือนกันเร็จทิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมมีแต่ว่าโอ้ไว้พ่อกันคลิปหน้าคลิปในอีพีหน้าอีพีในเด้อพี่น้องเอลย อ่จาจ้ได็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ทุกกำลังใจที่ขับมาชมคลิปก็ขอให้อ่าอยู่ดีไม่แห้งปัาศจากโรคภกระเจ็บทุกสิ่งทุกอย่างอ่ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง